แต่เรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่ ต้องมาลุ้นนะศาลรัฐธรรมนูญจะหนึ่งจะรับเรื่องไหมสองจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันทีหรือไม่ นะครับ แล้วก็กระบวนการต่อไปอ่ะจะเป็นเรื่องของไม่ค่อยยากเท่าไหร่ละแต่ที่แน่ๆเราเห็นตอนนี้รัฐบาลกำลังจนตรอกจนกระดานละ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับรัฐมนตรีนะครับในรูปแบบใดก็ตามแต่การปรับรัฐมนตรีของเขาเนี่ยมีเจตนาเดียวเพื่อต้องการที่จะออกพระบัญญัติ การ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องระทึกนะครับของอุ๊งอิ๊งตอนนี้ปรากฏว่าสวกว่า สามสิบหก คนได้ยื่นถอดถอนและศาลนะครับลุ้นว่าจะรับคำร้องและหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
อืม
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ
គាត់ថាសូមអនុញ្ញាតពីពុកថាពុកកុំឲ្យស្ដាប់សម្ដីអាមេទ័ពភូមិភាគពីរអាហ្នឹងក៏វាជាអ្នកដែលប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលថៃដែរវាជាសត្រូវដែរដល់ពុកពុកស្ដាប់វាហើយអញ្ចឹងទៅអាចធ្វើឲ្យអារម្មណ៍ពុកពុកខឹងបាទ
เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะ
អាមេទ័ពភូមិភាគហ្នឹងវានិយាយចង់ឲ្យលយខ្លួនវាចង់អានេះសាងអានេះសាង rating មកវាហើយដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ទំនាក់ទំនងប្រទេសទាំងពីរយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរពុកបាទដែលយើងចង់យើងប្រទេសទាំងពីរគឺចង់បានស្ថិរភាពនិងសន្តិភាពដូចអ្វីមុនព្រឹត្តិការណ៍កើតឡើងពុកបាទ
บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะเอ่อเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อคนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว
គាត់ថាគាត់សូមអនុញ្ញាតពុកថាអាណិតក្មួយផងឥឡូវនេះថៃវាប្រជាជនថៃភាគច្រើនបានដេញហើយដេញក្មួយថាទៅនៅស្រុកខ្មែរទៅព្រោះជានាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរពុកបាទ
<laughs> บอกว่าเอ่อเอ่อจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะดูเอ่อจัดการให้
ค่ะ ก็เป็นก็เป็นคลิปจริงนะคะ ที่คุยกันเมื่อเอ่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เอ่อดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละ คนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาคสองที่เอ่อได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะ โกรธอะไรเงี้ย ดิฉันก็อ่ะโอเค เข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อเอ่อ เอ่อท่านแม่ทัพภาคสองพูดอย่างเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเออเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็นมันมัน มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ
วันที่มีคลิปออกท่านก็โทรมาก่อนเลยนะโทรมาขอโทษนะมาขอโทษแล้วก็ คลิปที่ออกมาก็เป็นเรื่องการเจรจาของผู้นำประเทศ เอาผลประโยชน์ของบ้านเมืองผมไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ว่าผมก็ฝากท่านว่าขอให้ ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะล่อแหลมน่าห่วง ครับส่วนผมไม่ต้องห่วง ผมคือทหารอาชีพอยู่แล้ว
ยืนยันว่านายกรัฐมนตรี มีเวลาจำกัดนะครับ ต้องลาออกทันทีเดี๋ยวนี้ เพราะปล่อยท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้อีกแล้ว มีความสุ่มเสี่ยงที่ประเทศจะเสียหายหนักกว่านี้ ผมเรียนไปยัง นายกรัฐมนตรีเลยนะครับท่านไม่มีเวลาอื่นอีกแล้วนะครับท่านอย่าเพิกเฉย ถ้าท่านเพิกเฉยเนี่ยเราขอเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ว่าท่านปล่อยให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไม่ได้ ต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล แล้วก็อย่าไปหลงประเด็นเรื่องยุบสภาเพราะถ้ายุบสภาเนี่ยสสที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเขาจะต้องรับความผิดไปด้วยเป็นความผิดที่นายกรัฐมนตรีก่อขึ้น
เราประกาศ ทำการชุมนุมในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับเนื้อหา ที่หารือกันเบื้องต้น มีเนื้อหาที่สำคัญ บางประการที่จะต้องเปิดเผยกันในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ แล้วคิดว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่ ยืนยันได้ว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กระทำผิดขั้นตอนและเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศกัมพูชา นะครับซึ่งก็จะได้เปิดเผยกันนะครับอย่างเป็นขั้นตอนพร้อมหลักฐานกันในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับแต่ก่อนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ที่ประชุมได้หารือกัน ได้ชักชวนพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ได้ร่วมกัน แสดงสัญลักษณ์เป็นฝ่ายประเทศไทย ด้วยการติดธงชาติ นะครับแสดงสัญลักษณ์ธงชาติ ในรถยนต์ของท่านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานหรือแม้แต่การแต่งกายที่สามารถยืนยันด้วยธงชาติได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าผูกผมหรือว่าริบบิ้นใส่เสื้อที่แสดงสัญลักษณ์ธงชาตินับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปด นะครับแล้วร่วมกัน รณรงค์ผ่านโลกโซเชียลติดแฮชแท็ก ยี่สิบแปดมิถุนาเรามาแน่ นะครับย้ำอีกทีหนึ่งในโลกโซเชียลนะครับพี่น้องให้ร่วมกันติดแฮชแท็ก ยี่สิบแปดมิถุนาเรามาแน่ ซึ่งก็จะเป็นการรณรงค์ร่วมกันที่จะเดินทางมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะครับนอกจากนี้ ภายในอาทิตย์นี้ตลอดทั้งวัน นะครับก็จะมีการรณรงค์กันรอบกรุงเทพมหานครเพื่อเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครได้เข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดในวันที่ยี่สิบแปด นะครับแล้วพี่น้องต่างจังหวัด เรียนบอกพี่น้องต่างจังหวัด ในวันพฤหัส ที่ยี่สิบหก ขอให้พี่น้องแต่ละจังหวัด ได้ออกมารณรงค์ภายในจังหวัดของตัวเอง แล้วร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่หน้าศาลากลางของแต่ละจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อแสดงสัญลักษณ์ในการยืนยันเป็นฝ่ายประเทศไทย นะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่ากิจกรรมรณรงค์ในกรุงเทพ เราก็จะรณรงค์กันตั้งแต่วันพุธ วันอังคารเป็นกิจกรรมที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับวันพุธรณรงค์รอบกรุงเทพ วันพฤหัส ก็จะเป็นการรณรงค์ร่วมกันระหว่างพี่น้องที่อยู่กรุงเทพและพี่น้องต่างจังหวัด ให้รณรงค์ในจังหวัดของตัวเองและร่วมร้องเพลงชาติพร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา นะครับส่วนวันศุกร์ก็ให้พี่น้องได้เดินทางมาสมทบ กันที่กรุงเทพมหานคร นะครับจะเป็นวันที่พี่น้องเดินทางมาแล้ววันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เราจะมีกิจกรรมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ยังยังคงจุดยืนเดิมนะครับเรายังเรียกร้องให้ให้คุณแพทองธารแสดงสปิริตด้วยการรับผิดชอบนะครับต่อกรณีของคลิปหลุดนั้นด้วยการลาออกโดยทันทีนะครับแล้วรวมทั้งเรื่องของมาตรการทางกฎหมายนะครับเดี๋ยวก็ภายในอาทิตย์หน้าทางฝ่ายกฎหมายนะครับทนายนิติธรล้ำเหลือแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะดำเนินการทางกฎหมายอีกอีกแง่มุมหนึ่ง
ในเรื่องของกลุ่มกคบทครับในการที่จะไปกดดันพรรคร่วมรัฐบาลให้ถอนตัวเนี่ยเรามีการดำเนินการในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
กำลังหารือกันอยู่ครับเป็นข้อเสนอหนึ่งในการการประชุมวันนี้เลย นะครับก็เป็นข้อเสนอหนึ่งว่าน่าจะเข้าร่วมน่าจะรณรงค์ไปยังพรรคร่วมรัฐบาล นะครับโดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติ นะครับนี่ที่ประชุมเสนอเลยว่า น่าจะเดินทางไป ยังพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจน นะครับแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็เขามีท่าทีชัดเจนอยู่แล้วก็คงไม่ไปนะครับก็อาจจะเป็นในวันวันพุธที่ที่จะทำกิจกรรมนั้นนะครับ
คณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา รวมทั้ง สมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็จะมาแถลงการในฉบับที่สามนะครับ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แถลงการคณะ กรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา ร่วมกับสมาชิกวุฒิสภา เรื่อง ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์พิพาท บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา ได้ออกแถลงการประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาและแสดงความไม่สบายใจต่อพฤติการของผู้นำรัฐบาล ที่แสดงออกถึงการอ่อนด้อยความสามารถขาดภาวะผู้นำ โดยคณะกรรมาธิการได้เรียกร้อง ให้เปิดอภิปรายทั่วไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานั้น คณะกรรมาธิการคาดหวังว่าผู้นำรัฐบาล จะได้รับรู้ด้วยจิตสำนึก และระลึกได้ว่า ตนเองคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อวานนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาแถลงยอมรับว่าคลิปเสียงที่เผยแพร่ออกมานั้นเป็นคลิปเสียงของตน สนทนากับนายฮุนเซนจริง โดยมีเนื้อหาพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นคนฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งเป็นการด้อยค่าไม่ให้เกียรติทหารและกองทัพ ที่ทำหน้าที่รักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน อีกทั้ง การสนทนาเป็นลักษณะการยินยอม อ่อนข้ออ่อนน้อม ให้กับอริราชศัตรูผู้รุกรานต่อแผ่นดินไทย โดยได้แสดงท่าทีที่พร้อมจะตอบสนองความต้องการที่นายฮุนเซนเรียกร้อง การกระทำของผู้นำรัฐบาลเช่นนี้ ทำให้ประเทศเสียหายอย่างใหญ่หลวง และประชาชนคนไทยหมดความเชื่อถือศรัทธา เพราะที่ผ่านมาพฤติกรรมของผู้นำรัฐบาลล้วนส่อไปถึงความเป็นคนไม่รักชาติ จากพฤติกรรมดังกล่าวคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ พร้อมด้วยวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภา มีความเห็นว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีอาจเข้าข่ายเป็นความผิดดังนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้า บุคคลมีหน้าที่ ดังต่อไปนี้ในวงเล็บที่สองนะครับป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของประเทศชาติและสาธารณะของแผ่นดิน ในมาตรา ห้าสิบสอง รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอบูรณภาพแห่งอาณาเขตและ เขตที่ประเทศไทย มีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยของประชาชน เพื่อประโยชน์แห่งการนี้รัฐต้องจัดให้มี การทหารการทูต และข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพ นะครับนอกจากนั้นก็ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องที่สองนะครับเป็นความผิดใน ประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราในหมวดที่สอง ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรและหมวดที่สามนะครับเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรนะครับในมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นฐานเป็นกบฏหรือคบคิดกับบุคคล ซึ่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศหรือที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐ หรือร่วมเป็นข้าศึกของประเทศและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต สามนอกจากการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายในหลายๆมาตราดังกล่าวแล้วยังส่งผลต่อการ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและตำแหน่งของผู้และตำหนินะครับผู้นำทหารคือ ท่านแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นคนละฝ่ายกับเราซึ่งหมายถึงเป็นคนละฝ่ายกับนายกรัฐมนตรีกับประธาน วุฒิสภาของ กัมพูชา ถือเป็นการสร้างความแตกแยกในชาติและยังเป็นการกระทำที่เข้าข่ายไม่ซื่อสัตย์สุจริต และละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บวงเล็บสี่และวงเล็บห้า ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งทางการเมือง ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา จึงไม่อาจปล่อยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นบุคคลเดียวกันกับ กัมพูชาและเป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทย ให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ ดังนั้นคณะกรรมาธิการ จึงขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งและหยุดและยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันที พร้อมกันนี้ คณะกรรมาธิการ ไม่สามารถปล่อยให้บุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทย บริหารราชกินบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ แม้แต่วินาทีเดียว กรณีนี้ จึงมีความจำเป็นต้องยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากขาดคุณสมบัติ และมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า เพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามมาตรฐานทางจริยธรรม ของผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองนะครับพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งดำเนินการเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีต่อองค์กรต่างๆที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต่อไป
และขอให้พี่น้องมีกำลังใจนะผมฝันดีอยู่เรื่อยผมนอนฝันเมื่อคืนนี้ตอนแรกท้อแท้แต่นอนฝันเมื่อคืนนี้บอกว่าประชาชนชนะแน่นอนครับพี่น้อง ประเทศไทยกฎแห่งกรรมจะทำงานให้ตระกูลชั่วไม่มีแผ่นดินอยู่อีกต่อไปแน่นอนครับ
คนครึ่งค่อนประเทศเขาต้องเดือดร้อนกันขนาดไหนมึงรู้ไหมว่าทหารเขาต้องพัดพรากจากครอบจากครัวจากลูกจากหลานเพื่อไปปกป้องผืนแผ่นดินใจไปอยู่ชายแดนมึงรู้ไหมว่าทหารใหม่ๆเนี่ยที่เขาฝึกฝึกมาเนี่ยแม่เขาสั่งให้มาส่งมาเป็นรั้วของชาติเนี่ยตอนนี้เขาไปอยู่กันตรงไหนเขาจะกินยังไงจะนอนยังไงมึงเคยมีไหมน้ำสักกอดมึงที่จะไปมึงไปนั่งจัดฉากไปนั่งแดกข้าวกล่องกันน่ะมึงไปนู่นเลยแน่จริงมึงไปกินอย่างทหารเลยกินนอนอย่างทหารเลยไปกับกูไปไม่ได้เดี๋ยวกูพาไป คืออะไร มึงคืออะไรสิ่งที่มึงทุกทำทุกวันเนี้ยเนี่ยเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยขายชาติแล้วนะ มึงรู้ไหมมันเป็นวิกลวิธีไทยคำอังกฤษคำกระแดะค่ะ ฮึมกูฟาดเลยมาสิพวกติงปกป้องอ่ะมาดิมาปกป้องแม่มึงจะขายประเทศขายชาติแล้วเนี่ยมึงจะยกชาติให้เขาแล้วเนี่ยออกมาปกป้องเอง ใครมา กูก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ มึงรู้ไหมคนแก่คนเฒ่าเดี๋ยวเขาบอกเลยให้รบกันเลยถ้ารบไม่ยายจะไปออกไปรบด้วย มึงรู้ไหมพวกมึงไม่ได้อยู่หน้างานมึงไม่มีทางรู้หรอกพวกมึงไม่ได้ไปอย่างนั้นมึงไม่มีทางรู้หรอกว่าพวกทหารมันอยู่กันยังไงมันปกป้องแผ่นดินไทยขนาดไหน มันบอกแล้ว มันไม่มีถอยมันจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทยมันจะอยู่ตรงนั้นมึงรู้ไหมว่าไทยโดนกดขี่ข่มเหงอะไรมาขนาดไหนทั้งทั้งที่ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร แต่ณตอนนี้ใกล้แล้วจ้ะ เนาะถ้าผู้นำแบบนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มา จะฟาดกับกูมาเลยเปิดหน้ามาเลยค่ะอีพวกที่แบบแบบเอากูไปแขวนนู่นนี่นั่นโอ้โหอวยรัฐบาลอวยนู่นนี่นั่น ค่ะค่ะ
ที่ผ่านมาสวสามสิบหกคนนะครับขอศาลรัฐธรรมนูญสั่ง อุ๊งอิ๊งนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ถอดถอนออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่านายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภาได้ยื่นหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาขอให้มีการวินิจฉัยมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสามประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าด้วยความเป็นนายกรัฐมนตรี ของนางสาวแพทองธาร นะครับชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่และวงเล็บห้าหรือไม่ นะครับหลังนางสาว แพทองธารนะครับยอมรับว่าเสียงสนทนาเป็นเสียงตนเองกับ ฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชาจริง และมีเนื้อหาพาดพิงแม่ทัพภาคที่สองรวมทั้งมีพฤติกรรม บ่งบอกเป็นคนทรยศชาติทำให้กระทบต่ออธิปไตยกองทัพประชาชน ตามที่พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสว ในฐานะประธานกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของวุฒิสภานะครับได้แถลงไปแล้วนั้น ล่าสุด คำร้องทั้งหมดห้าหน้านะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คำร้องของพลเอกสวัสดิ์และสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดสามสิบหกคน และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสามประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง หนึ่ง ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสี่ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วรรคสี่และวรรคห้าหรือไม่ และขอ สอง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญโปรดมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณา ของศาลรัฐธรรมนูญมาตราสอง ของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ประกอบข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สี่สิบ และวงเล็บ แปด ข้อ สาม รับทราบหรืออนุญาตให้คณะ สมาชิกวุฒิสภาผู้ร้องจำนวน สามสิบหก คน มอบให้พลเอกสวัสดิ์เป็นผู้มีอำนาจ ยื่นคำร้อง คำร้องเพิ่มเติมขอแก้ไขเพิ่มเติมคำร้อง หรือคำร้องเพิ่มเติม ยื่นบัญชีระบุพยานยื่นคำร้องคำแถลงเปิดและปิดคดีคำแถลงคำชี้แจงให้การ ให้ถ้อยคำหรือให้ถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็นและเบิกความต่อศาล ดำเนินการกระบวนพิจารณาหรือดำเนินการใดๆทั้งปวงในคดีนี้ต่อ ประธานวุฒิสภาและศาลรัฐธรรมนูญแทนคณะสมาชิกวุฒิสภา จนเสร็จสิ้น คดีนี้นะครับก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับปรากฏว่าวุฒิสภายังมีการ ยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเอาผิดอุ๊งอิ๊งตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับฐานกระทำความผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับฟ้องทางศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ให้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ฟ้องเอาผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยขณะเดียวกันยังมีคดีอาญาฮะที่สวสมชายแสวงการ ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเอาผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งเก้ามาตราหนึ่งสองศูนย์และมาตราหนึ่งสองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าสาหัสนะแล้วก็มีหลายจังหวัดทยอยมีการแจ้งความดำเนินคดีขึ้นมานะครับการแจ้งความคดีครั้งนี้นะครับเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่และฉากไปของรัฐบาลถึงแม้ว่านะครับโฆษกรัฐบาลออกมายืนยันว่าจะไม่มีการยุบสภาและไม่มีการลาออกด้วยนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นไปสร้างเงื่อนไข ว่าจะขอให้อุ๊งอิ๊งลาออกถ้าไม่ลาออกนะครับก็จะถอนตัวออกแต่ปรากฏว่าก็มีการอ้างว่านะครับขอให้ผ่านงบประมาณ นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เสียก่อนนะครับพอผ่านเสร็จก็อุ๊งอิ๊งก็จะลาออกต่อมาโฆษกก็ออกมาปฏิเสธ เรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนฮะมันใกล้จบแล้ว มันใกล้จบจริงๆแล้ว นะครับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ เอาผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับซึ่งถูกกล่าวหาว่าขายชาตินะครับทรยศชาติทรยศแผ่นดินเนี่ยนะฮะ ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในคดีหนึ่งคดีที่สองเกี่ยวข้องกับเรื่องของชั้นสิบสี่ คดีที่สามเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแจกเงินนะครับเป็นประเด็นสำคัญเลยเป็นประเด็นหลักเลยคดีสามคดีเนี้ย นะครับแต่เรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่ ต้องมาลุ้นนะศาลรัฐธรรมนูญจะหนึ่งจะรับเรื่องไหมสองจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยทันทีหรือไม่ นะครับ แล้วก็กระบวนการต่อไปอ่ะจะเป็นเรื่องของไม่ค่อยยากเท่าไหร่ละแต่ที่แน่ๆเราเห็นตอนนี้รัฐบาลกำลังจนตรอกจนกระดานละ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับรัฐมนตรีนะครับในรูปแบบใดก็ตามแต่การปรับรัฐมนตรีของเขาเนี่ยมีเจตนาเดียวฮะเพื่อต้องการที่จะออกพระบัญญัติ การพนันนะครับเพื่อให้ออกใบอนุญาตคาสิโนไม่มีเรื่องอื่นเลย นะครับส่วนใครจะมาเป็นรัฐมนตรีจะปรับตัวอะไรยังไงพรรคไหนอยู่ต่อรวมไทยสร้างชาติพีรพันธ์ก็ไม่ยอมออกเนี่ยนะฮะ หรือประชาธิปัตย์ก็ไม่ยอมไปชาติไทยก็ยังคงอยู่ หุ้นส่วนจำสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะ ที่ผมบอกว่าให้จำสิ่งเหล่านี้ให้ดีเพราะอะไรเพราะว่า เราจะได้เห็นพฤติกรรมได้เห็นการกระทำของนักการเมืองแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันยากที่จะหนีพ้นกรรมเพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ